7 นิสัยพาคุณจนลงทุกวัน แม้จะมีรายได้เหมาะสมก็ตาม แต่รายจ่ายไม่เหมาะสมเอาซะเลย เคยได้ยินไหมคะว่า ความรวยไม่ได้ขึ้นอยู่กับรายได้ที่สูงหรือต่ำ แต่ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการใช้เงินของเราต่างหาก สำรวจให้ได้นะคะว่า คุณเผลอมี 7 พฤติกรรมที่ใช้เงินพาจนหรือเปล่า ข้อ 1 ค่ะ เงินเดือนขึ้นก็ใช้จ่ายมากขึ้นตามเงาตามตัว แต่คุณเองก็มีพฤติกรรมการใช้เงินที่แปรผันจำนวนเงินรายได้ที่เพิ่มขึ้นทำให้คุณใช้จ่ายมากขึ้นหรือเปล่า อย่างนี้จะเหลือเงินเก็บซะที่ไหนคะ ฉะนั้นพยายามบริหารจัดการรายได้ให้เหมาะกับค่าใช้จ่ายที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ ข้อ 2 ค่ะ ซื้อทุกอย่างที่คุณอยากได้ แต่คุณไม่ดูความจำเป็นและฐานะของตัวคุณเอง นิสัยข้อนี้นะคะ เรียกให้คุ้นหูก็คือ ฟุ่มเฟือยโดยใช่เหตุ ยิ่งกับคนไหนที่ซื้อของไม่บรรยะบรรยังด้วยแล้ว เอะอะก็ควักจ่ายตลอดแถมยังเป็นการซื้อโดยไม่ได้ผ่านการไตร่ตรองด้วยความจำเป็น และสถานภาพทางการเงินเลยสักนิด แบบนี้ได้เงินมาเท่าไหร่ ก็คงใช้แบบเดือนชนเดือนไปวันยังค่ำละค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ก่อหนี้โดยไม่รู้ตัวค่ะ รายได้เท่าเดิม เพิ่มเติมคือหนี้ก้อนโต เป็นกันไหมคะ ใครที่อยู่ในสภาวะนี้ ขอให้รีบเคลียร์หนี้โดยด่วนนะคะ เพราะหากคุณปล่อยปละละเลยการชดใช้หนี้คุณก็จะกลายเป็นนิสัยแย่ๆของคุณไปเลยทีเดียว ดอกเบี้ยของคุณจะเพิ่มเท่ากับหนี้ยิ่งทบทวีคูณเลยล่ะค่ะ ตอนนั้นก็จะลำบากเอานะคะ ข้อ 4 ค่ะ ใช้เงินโดยไม่แคร์อนาคต แนวคิดการใช้ชีวิตเหมือนวันนี้เป็นวันสุดท้ายใช้ไม่ได้กับคนรวยนะคะ ฉะนั้นคนที่ใช้จ่ายเงินแบบลืมนึกถึงชีวิตในอนาคตมาโดยตลอด ลองปรับเปลี่ยนแนวคิดเสียใหม่นะคะโดยอาจจะแบ่งรายได้ส่วนหนึ่งไว้ใช้จ่ายตามความจำเป็น และเก็บออมส่วนหนึ่งเพื่ออนาคตที่สดใสค่ะ หรือวิธีการออมง่ายๆก็คือ 10% ของรายได้ คุณก็เก็บออมไว้ก่อนนะคะ แล้วเมื่อนั้นค่ะ คุณก็จะมีเงินเก็บสะสมหรือเงินสำรองหรือเงินลงทุน ทีนี้คุณก็จะเข้าใกล้ความรวยแล้วล่ะค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ ใช้เงินเพิ่มขึ้นไม่เคยจดเรื่องเงินของตัวเอง หลายคนไม่เคยแม้แต่จะจดเรื่องเงินของตัวเอง ทั้งที่เป็นเรื่องที่ดีแท้ๆ เพียงเพราะว่าคิดว่าเรารู้อยู่แล้ว รายรับรายจ่ายเรารู้อยู่แล้ว ความเคลื่อนไหวทางการเงินเข้าออกในกระเป๋า แต่นั่นน่ะเป็นแค่เงินก้อนใหญ่ๆใช่ไหมคะ หลายคนค่ะ ไม่เคยแม้แต่จะสนใจ นั่นแหละค่ะ เป็นรูรั่วเล็กๆ ที่จะสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ สถานะการเงินของเราโดยไม่รู้ตัวนะคะ ข้อสุดท้าย การใช้เงินเพิ่มขึ้น ไม่ผิดหรอกนะคะว่าเราจะใช้ชีวิตที่ดีขึ้น แต่อย่าลืมว่าชีวิตของเราดีขึ้นไม่จำเป็นมากับรายจ่ายที่มากขึ้นเพียงอย่างเดียว ชีวิตที่ดีขึ้นต้องเป็นส่วนเงินออมที่มากขึ้นต่างหาก ข้อที่อยากจะฝากไว้สำหรับการปรับเปลี่ยนนิสัย เราจะต้องมานั่งให้การตระหนักนิสัยของเราว่านิสัยที่ผ่านมาการที่เราไม่มีเงินเก็บเลย เพราะเรามีแนวคิดเกี่ยวกับการใช้สอยการใช้จ่ายยังไง 2 เรามีแนวคิดในการสร้างอนาคตยังไง แนวคิดของเราถ้ามันดีค่ะ มันก็คงจะทำให้ชีวิตของเราดีมาตั้งแต่เนิ่นนานแหละ แต่วันนี้ถ้าชีวิตของเรายังเป็นชีวิตที่แย่อยู่แล้วก็ลองทบทวนนิสัยของเรานะคะว่าเราใช้นิสัยพาจนหรือใช้นิสัยพารวย วันนี้หากใครนะคะสนใจคอนเทนต์หรือเนื้อหาดีๆแบบนี้แล้วก็ทักทายกันมานะคะ พี่น้องเขียนไว้ 90 คอนเทนต์ด้วยกัน เพื่อที่จะให้เราสะดวกสบายในการทำวิดีโอสั้นๆ หรือไลฟ์สด ใครที่มีปัญหาในการเขียนหรือคิดคอนเทนต์ไม่เป็น ลองทักทายกันมาดูนะคะ การสร้างเพจปังคอนเทนต์นี่เป็นเรื่องสำคัญค่ะ สร้างเพจปังด้วยคอนเทนต์ทำให้คนติดตามเยอะๆ ประหยัดเวลาในการคิดคอนเทนต์ทักทายกันมาค่ะ อีบุ๊กคู่มือ 90 คอนเทนต์ สั่งเพจให้ปัง 199 บาท โดย Madina Academy ทักทายกันมานะคะ